3 เทคนิคออกกล้องยังไงให้เสน่ห์เหลือเฟือ ค่ะ เทคนิคแรกเลยนะคะ ก็คือ การที่ เราเนี่ย ต้องรู้สึกเบื่อตัวเองก่อน อ้าวทำไมทอฟฟี่ถึงพูดอย่างนี้ล่ะทำไมต้องเบื่อตัวเอง เบื่อในที่นี้ก็หมายถึงว่าจริง ๆ แล้วทอฟฟี่จะบอกว่าเพื่อนๆหลาย ๆ คนมาถามทอฟฟี่ว่าเฮ้ยทำไมทอฟฟี่เปลี่ยนลุคได้ทุกวันเลยทำไมลุคไม่เคยซ้ำเลยทำไมแบบมีลุคใหม่ ๆ มาตลอดทำไม create ได้ตลอดทำไมมีความคิดสร้างสรรค์ตลอดเลย คือมันเกิดจากการที่ทอฟฟี่เป็นคนที่ขี้เบื่อเบื่อตัวเองในการที่จะทำอะไรซ้ำๆซากๆทำลุคเดิมทุกวันเปลี่ยนทุกวัน ก็เพื่อนๆลองคิดดูสิคะว่าถ้าเพื่อนๆกินอาหารอะไรสักอย่างหนึ่งทุกวัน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  ถึงแม้ว่าจะเป็นอาหารที่เราชอบก็เถอะ เราจะกินมันได้นานสักแค่ไหน ขนาดเราอะ ยังเบื่อตัวเองเลยแล้วคนอื่นก็จะไม่เบื่อเราเหรอ คือทอฟฟี่อะเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วก็เลยไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอะ การที่ทอฟฟี่เปลี่ยนลุคทุกทุกวันเนี่ยมันเป็นตัวของทอฟฟี่อยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออสบาย ข้อ2นะคะก็คือการสร้างสรรค์ไอเดียหาไอเดียใหม่ๆเนี่ยหามาได้จากที่ไหน ก็คือการที่ทำใจให้โล่งๆสบายๆทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ เพราะว่าถ้าเราอะไปทำในสิ่งที่เราไม่ชอบอะมันเป็นการฝืนธรรมชาติของเรา อะไรที่ฝืนธรรมชาติของเรา เราก็ไม่สามารถสู้คนอื่นได้หรอก ถ้าเกิดว่าเราฝืนใจเราเราทำในสิ่งที่ตัวเองไม่รัก มันสู้คนที่ทำในสิ่งที่เขารักไม่ได้ เพราะว่าเขามีใจรักเขาทำแล้วเขามีความสุขเขา happy ไอเดียมันมาจากความรักในสิ่งนั้นด้วยค่ะ 3การได้ไอเดียเพิ่มเนี่ยมาจากการที่ว่าเราอาจจะออกไปเดินชมธรรมชาติก็ดี หรือว่าเราอาจจะไปอยู่กับธรรมชาติบางสิ่งบางอย่าง ถ้าใครที่อยู่คอนโด ก็อาจจะหาต้นไม้หรืออาจจะหา สัตว์มาเลี้ยง เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไร ดูนกเปิดหน้าต่าง ดูท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการที่ทำให้เราได้ไอเดียใหม่ ๆด้วยนะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วบางทีคนเราถ้าอยู่ในจอโทรศัพท์มากเกินไปอ่ะ มันเหมือนว่า เราอยู่กับสิ่งที่ มนุษย์สร้างขึ้นมา มันดีค่ะ แต่ว่าเราแค่อยากได้ไอเดียใหม่ เราก็หันปล่อยใจปล่อยตัวให้สบายแล้วเราก็ไปหันไปมองท้องฟ้าสายน้ำอะไรอย่างนี้บ้าง มันจะทำให้เราได้มาเพราะว่าทอฟฟี่ได้ไอเดียใหม่ๆมาจากสิ่งที่เป็นสิ่งธรรมชาติ มาก ๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะรู้เคล็ดลับอะไรดีๆเกี่ยวกับทอฟฟี่ไม่ว่าจะเป็นออกกล้องยังไงให้สวยหล่อออกกล้องยังไงให้ขายดีเสน่ห์หน้ากล้องออร่าหน้ากล้อง หรือเคล็ดลับเทคนิคดีๆ อะไรเกี่ยวกับทอฟฟี่ก็เม้นต์มาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ แล้วทอฟฟี่จะมาตอบให้ทุกคนเลยค่ะ